สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณ Kru Maprang ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้นะคะพวกเราเนี่ยกำลังเรียนรู้ในหน่วยการเรียนรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง วันนี้นะคะคุณ Kru Maprang มีเรื่องอะไรจะสอนเด็กๆ ตามไปดูกันเลยค่ะ
ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการแบ่งจัดสรรที่ดินแต่เพียงเท่านี้นะคะ แม้ว่า หลายคนอาจเข้าใจว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการจัดสรรที่ดิน ตัวอย่างเช่น ที่ดินปลูกพืชไร่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แหล่งน้ำ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่นา สามสิบเปอร์เซ็นต์ และที่อยู่อาศัยอีก สิบเปอร์เซ็นต์ แต่หัวใจหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ สามห่วงสองเงื่อนไข สามห่วงคืออะไร คือความพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน ส่วนสองเงื่อนไขก็คือ ความรู้และคุณธรรมค่ะ เด็กๆอาจศึกษาได้จากคลิปนะคะ ดังต่อไปนี้ค่ะ
และหลายคนเชื่อว่าเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องของการเกษตร การออม การปลีกวิเวก การอยู่อย่างประหยัด แต่ในความจริงแล้วเศรษฐกิจพอเพียงเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่และใกล้ตัวกว่านั้นมาก เพราะปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือหลักคิดสู่ความสำเร็จที่สามารถนำไปใช้ได้กับทุกๆเรื่องในชีวิต ทั้งการเรียน การใช้ชีวิต การทำงาน ไปจนถึงการบริหารประเทศ เพื่อก่อให้เกิดความสมดุลอยู่ร่วมกับผู้อื่นและสิ่งแวดล้อมได้อย่างมีความสุข คิดอย่างพอเพียง คิดอย่างไร พอประมาณ คือการรู้จักสมดุลระหว่างการรู้จักตนเองว่าเราเก่งอะไร เรามีอะไร และรู้จักสิ่งที่จะทำว่าเราทำอะไร วางตัวในสังคมอย่างไร และใช้ชีวิตอย่างไร มีเหตุผล คือการเห็นเหตุและผลที่จะตามมา เข้าใจและเอามาใช้ในการตัดสินใจได้มากกว่าใช้อารมณ์ และมีภูมิคุ้มกัน คือการรู้จักความเสี่ยงและหาวิธีรับมือกับความเสี่ยงนั้นได้ แต่พอประมาณ มีเหตุผลและมีภูมิคุ้มกันก็ยังไม่เพียงพอ ที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จได้ หากทั้งหมดไม่ตั้งอยู่บนสองเงื่อนไขที่สำคัญมาก และจำเป็นต้องมี คือ ต้องมีความรู้ ความชำนาญ และทักษะในการทำงานนั้น ต้องมีคุณธรรม และความรับผิดชอบต่อผู้อื่น สังคม และสิ่งแวดล้อม ยกตัวอย่างเช่น เมื่อเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้กับการเล่น Facebook ก่อนอื่นต้องเริ่มต้นจากการมีความรู้เกี่ยวกับ Facebook ก่อน รู้วิธีใช้งาน รู้ว่า Facebook ทำอะไรได้บ้าง มีประโยชน์และมีกติกาการใช้อย่างไร พอประมาณเราต้องรู้ว่าเรามีเวลาที่เหมาะสมแค่ไหนในการเล่น เราเล่นมากเกินไปหรือเปล่า มีเหตุผลรู้ว่าเราใช้ Facebook เพื่ออะไร ไม่คอมเมนต์ตามอารมณ์ จนส่งผลเสียต่อตัวเอง มีภูมิคุ้มกัน รู้ว่าการรับเพื่อน การเช็คอิน มีความเสี่ยงให้คนแปลกหน้าเข้าถึงข้อมูลเรา ต้องรู้จักป้องกันด้วยการเลือกรับเพื่อน และตั้ง Privacy Facebook และที่สำคัญที่สุดคือ คุณธรรม ต้องคำนึงด้วยเสมอว่าการใช้งานของเราไม่ได้หลอกลวงผู้อื่น หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย จะเห็นได้ว่าหากเรานำหลักคิดพอเพียงมาใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิต ทุกสิ่งที่เราเลือกหรือทำก็จะสำเร็จได้ และส่งผลดีต่อทั้งตนเอง ครอบครัวและสังคม การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง จึงหมายถึงการเรียนรู้หลักคิด เพื่อให้เราคิดได้ คิดเป็น นำไปสู่การดำเนินชีวิตได้อย่างพอเหมาะ พอดีกับตัวเอง สังคม ทรัพยากร และสิ่งแวดล้อม เพราะคนพอเพียงคือคนที่สามารถสร้างสมดุลในการดำเนินชีวิต และนั่นหมายถึงการเป็นคนที่มีความสุขอย่างแท้จริง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจึงเป็นคำตอบของชีวิตเรา และก็เป็นคำตอบของการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนด้วยเช่นกัน
ค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องเกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ เด็กๆก็ได้ดูคลิปนะคะที่ให้ความรู้แล้วนะคะ วันนี้นะคะกิจกรรมต่อมาก็คือการทำใบงาน ใบงานที่ครูมีให้วันนี้นะคะ เป็นใบงานที่ฝึกสังเกตรายละเอียด และฝึกความสัมพันธ์ระหว่างมือกับตา วันนี้นะคะให้เด็กๆระบายสีภาพที่มีให้ให้อย่างสวยงามเลยนะคะ หวังว่าเราจะได้เจอกันในเร็วๆนี้นะคะ สวัสดีค่ะ